สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภคินวาไรตี้นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ร้านตูนสุทธิสารนะครับ พาเจ้านินดำมาเปลี่ยนโช้คครับ เนี่ยครับ โช้คของ RCB ฮะ Racing Boy ครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมด้วยที่กันขโมยนะฮะ เนี่ยครับเรามาต่อกันด้วยกันดีดครับ กันดีดเวอร์ชันสอง บังโคลนนะฮะในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมติดตั้ง แล้วก็ได้ซื้อท่อต่อจากพี่ในกลุ่ม Forza นะครับ ราคา ห้าพัน บาทนะครับ เจอกันที่ร้านพี่ตูนสุทธิสารนะครับ ก็ทางร้านพี่ตูนก็ติดตั้งให้ฟรีเลยนะครับ ไม่คิดค่าติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการติดตั้งฟิล์มกันรอยหน้า แล้วก็ฟิล์มกันรอยเรือนไมล์นะครับ แล้วก็ฟิล์มกันรอยด้านหลังนะฮะ ไฟท้ายด้วยนะครับ ครบเซตนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆนะครับ จำได้ได้นะครับ แล้วก็ได้อัปเกรดช่วงหน้าด้วยนะครับ โหลดหน้าลงประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ทางร้านพี่ตูนก็มีโหลดหน้าด้วยนะครับ มีสปริงโหลดอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมัน เซตน้ำมันใหม่เป็นเบอร์ ยี่สิบ นะครับ ของ วาย เอส เอส นะครับผม เนี่ยครับ คือชุดสปริงโหลดนะครับ คู่นี้นะครับ ลงประมาณนิ้วครึ่งนะฮะ ถ้าใส่แล้วเซตน้ำมันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีตอนจบนะครับว่าพอใส่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าผมไปก็มืดนะครับ ปิดร้านพอดีผมเสร็จพอดีครับ ผมไปตั้งแต่ตอนห้าโมงเย็นนะฮะ ใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงครับ เกือบสามทุ่มนะ มาถึงบ้านสามทุ่มเคอร์ฟิวพอดีเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ทางรัฐบาลก็มีการล็อกดาวน์นะครับสามทุ่มนะฮะแล้วก็ผมได้ทำการเปลี่ยนแตรนะครับ เป็นแตรเสียงเบนซ์นะครับ ติดตั้งโดยพี่ตูนเนี่ยครับ พี่ตูนเองติดตั้งด้วยตัวเองนะครับผม เนี่ยใส่หมวกอยู่เนี่ยฮะ นี่กำลังติดตั้งอยู่ครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่เนี่ยครับผม นายช่างใหญ่ครับ ติดตั้งเองนะฮะ ตัวนี้ก็อยู่ราคาประมาณสามร้อยนะฮะสามร้อยกว่าบาท พี่ตัวลดให้ครับใจดีมากเลยครับลดให้เหลือสามร้อยนะครับ
โอ้ดำปีเลย
โอ้นี่ขนาดใหม่ๆดำเลยนะ
มันเป็นอย่างนี้พี่
โอ้
อีกข้างนึงอ่ะจะสะอาดพี่เราดูนะ
เหรอ
ใช่ เวลาเรา เวลาที่มันใส่อยู่อ่ะ มันจะความสูงเท่าเดิมปุ๊บพอเราใส่ตัวยาวเข้าไปอ่ะมันจะไปย่นแกนตัวนี้ให้มันลงมาอีก
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวพี่รอดูได้เลยนี่ของเดิมยังไม่ได้แกะ
ครับ นี่คือหลักการมันเนาะอืม
ใช่ ยิ่งสูงยิ่งเตี้ย
ยิ่งสูงยิ่งเตี้ยนะครับเพิ่งรู้นะ
นี่นะครับ หลังจากเซ็ตไปแล้วก็เห็นความแตกต่างได้เลยนะฮะ
เสียงดังๆนะพูดดังๆเลยก็ได้
ครับ นี่ก็จะเป็นของเดิมนะจะสูงกว่านะครับ
นี่คือโหลดใช่ไหมโหลดแล้วอ๋อ
ใช่ตัวนี้โหลดแล้ว
ครับ
ครับ ต่างกันเนาะ
โอเค step ต่อไปเลย
นั่นไง
ดำกว่าด้วย
ดำกว่า
โอ้โห
อุ๊ย
อุ้ย น้ำแตกน้ำมันแตกนะฮะ สีดำกว่าอันเก่า
ใช่
นี่ขนาดแค่ห้าร้อยโลนะเนี่ย
ค้อนอยู่ไหนเนาะบาทนี้
น้ำมันเดิมดำมากเลยนะ น้ำมันเดิมเบอร์เบอร์ยี่สิบ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นเบอร์ยี่สิบนะครับ
เรื่อง
เดี๋ยวเจอตัวเองในช่อง <laughs> ในการที่เราโหลดเสร็จแล้วนะครับประกอบ ตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งแล้วจะทันเคอร์ฟิวหรือเปล่าครับมาลุ้นกัน เออ
ความหวังอยู่แกแล้วนะ
อยู่กับช่างใหญ่แล้วฮะ
ไม่ได้กดดัน
ร้านตูนสุทธิสารครับ
ไม่ได้กดดันอะไรเลย
<laughs>
ทางไม่ได้กินข้าวเลย
นี่ครับ เอฟ ซี ครับติดสติ๊กเกอร์แล้ว
ครับ ตัวคนเห็นไม่เยอะพี่ก็จะขึ้นป้ายแบบมันต้อง
ดำไงดำใหญ่
เฮ้ย
ชัดไง
เป็นพระคุณอย่างสูงเลย
มา
นี่ครับ
เราจะมาใส่ล้อกันนะฮะ บูบูไปไหนวะเนี่ย
อยากแต่งรถมาจบได้ที่ร้านตูนสุทธิสารนะครับเออนี่ครับ
บูอยู่ไหนวะโน้ต โน้ตบูอยู่ไหนวะ
ว้าบ
พูดหลักพูดหลัก
A few moments later.
ครับเราจะมารีวิวสั้นๆนะฮะดูว่า เราไปทำอะไรมาบ้างนะครับที่ร้านตูนสุทธิสารนะฮะเนี่ยครับที่ไปทำมานะครับ จอดูครับเนี่ยครับโช้ค Racing Boy ครับโช้คหลังครับ ปรับได้สี่สิบระดับครับปรับได้สามจุดนะครับ สีดำฮะ นี่ครับ ก็คู่หนึ่งก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แถมตัวนี้ด้วยครับ กันขโมยนะครับร้านพี่ตูนนะ นะฮะแถมตัวนี้ด้วย แล้วก็นี่ฮะกันดีดเวอร์ชันสองครับ บังโคลนฮะ สีดำ ใช้งานได้ดีฮะ นี่ครับดูอีกมุมหนึ่ง กันดีดเวอร์ชันสองเต็มเต็มซุ้มดีฮะ เต็มดีมากเลยนะครับ แล้วก็ท่อครับได้มาจากที่ในกลุ่มนะฮะ ห้าพัน บาทเมื่อวานไปอัดยาแก้วใหม่แล้ว อัดยาแก้วใหม่เสียงก็เพราะ สวยครับชอบเลยสีนี้เข้ากับตัวรถดีก็ดูดีครับ เนี่ยฮะพอไทเทนะฮะ สวยดี นะครับ แล้วก็ไปหุ้มฟิล์มข้างหลัง ฟิล์มท้ายมาที่ร้านพี่ตูนนะฮะ สีไฮบริดนะครับ แล้วก็เนี่ยครับติดฟิล์มหน้าด้วยครับ น่าจะพันนิดๆนะฮะจำไม่ได้ครับสาม step ก็มีชุดนี้ข้างหน้า นะครับแล้วก็หน้าปัดเรือนใหม่ด้วยนะครับตัวนี้เป็นสามชุด แล้วก็ไปโหลดหน้ามาที่ร้านพี่ตูน ร้านตูนสุทธิสารนะครับมานิ้วครึ่งนะครับเซตน้ำมันใหม่นะฮะ อันนี้ก็โหลดออกมา นิ้ว ประมาณนิ้วครึ่งได้นะครับ ผมว่าหน้ามันก้มลงนิดนึงคือทรงมันสวย ทรงมันจะต่ำๆลงนิดนึงผมว่าโอเคเลยบังคับควบคุมรถง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ พร้อมสปริงชุดโหลดอย่างที่ผมในขั้นต้นที่ลงลงไปให้ดูตอนแรกนะครับ เนี่ยครับ ก็หน้าปัดเรือนไม้ครับสีชา ลองฟังเสียงดูนะครับ ฟังเสียงท่อ เดี๋ยวขอปิดก่อนปิดไปช่างก่อนนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับเสียงท่อ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อนะ ได้ยินไหมฮะ รอบเดินเบา โทษทีกล้องแกว่งไปแกว่งมาหาไมค์ไม่เจอเนี่ยครับจะฟัง เบิ้ล ก็บอกฮะเกรงใจชาวบ้านเขา ก็จะประมาณนี้ครับ เลขไมล์อยู่ที่เจ็ดร้อย หกสิบห้าโลแล้ว มีอะไรอัปเดตอีกก็เดี๋ยวจะลงให้ เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับว่าเราแต่งอะไรไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้ก็แต่งประมาณนี้ก่อนนะครับ เน้นใช้งานครับเน้นใช้งาน ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับช่องภคินวาไรตี้นะฮะ เผื่อข้างหน้าเราจะอัพอะไรใหม่อัปเดตใหม่หรือว่าหลังจากโควิดซาเราอาจจะได้ออกคลิปที่ไหนกันบ้างใกล้ๆหรือว่า อาจจะเป็นเขาใหญ่หรือว่า ภูทับเบิกอะไรก็ได้ฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ